สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่ตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านกันเป็นเรื่องราวเหมือนเดิม วันนี้เค้กใช้ Smith Waite นะคะ ในการอ่านเนาะ มาดูซิว่าเรื่องราวจะเป็นเรื่องราวของใครประมาณไหนนะคะ อือฮึ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แต่ไม่กล้าบอก ไม่กล้าพูดนะคะ อาจจะมีหลายๆเหตุผลที่ทำให้เขาไม่สามารถพูดมันออกมาได้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ตรงสเปคคุณ อ่ะ สเปค เขาไม่ตรงสเปคคุณเลย แต่ทำไมคุณถึงหยุดคิดเรื่องเขาไม่ได้เลย เออ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างชิลๆนะคะ ในเรื่องของชีวิตส่วนตัว หรือว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะไม่มีปัญหาเรื่องคนเก่าๆก็ไม่มีนะคะ ตัดทิ้งไปหมดแล้วนะคะ เลิกลาไปหมดอะไรเงี้ย คือถ้ามีก็มีแต่เพื่อนหรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ได้ทำให้เขาเครียดหรืออะไรนะคะ แล้วก็ในขณะที่ฝั่งของตัวคุณน่ะ คุณไม่ ฝั่งของตัวคุณ คุณไม่ได้ อืม พูดว่าไงดี ด้วยความที่คุณชอบเขามากแหละ แต่ เขาไม่ตรงสเปคคุณเนาะ คุณก็เลยเหมือนตีกับตัวเองนิดนึงแหละว่า คุณจะจริงจังกับเขาไหม หรือคุณอยากจะ ใช้ ถ้าใช้คำพูดภาษาปากเราจะใช้ว่ายังไงดี คุณอยากได้เขาขนาดนั้นไหม ประมาณเนี้ย คิดออกว่าแบบ เอ้ย เรา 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 จริงจังกับคนนี้ขนาดไหนวะเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย คือด้วยความที่ถ้าในใจคุณอะ พอมันยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ประมาณเนี้ย อ่า คุณก็เลยเหมือนยังไม่ได้ถามเขาว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะเป็นอะไรกันกับเขา เหมือนก็ อ่ะ ชิวๆไปก่อน ในเมื่อเขาชิวเราก็ชิว เออ อะไรอย่างเงี้ย ตัวเขา รู้สึกว่า เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างในชีวิตเขานะคะ ซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยคือสถานะของความสัมพันธ์ของตัวเอง เช่น เปลี่ยนจากโสดเป็นมีคู่นะคะ หรือ ถ้า ไหนดูมันมี energy เรื่องงานไหม ไม่ ไม่ใช่ energy เรื่องงาน เปลี่ยนจากโสดเป็นมีคู่นะคะ ตอนแรกแค่จะแบบ นึกว่า เอ๊ะ เขาอยากเปลี่ยนแปลงเรื่องของหน้าที่การงานหรือเปล่า แต่ แต่พอเปิดมาปุ๊บเป็นเรื่องความรู้สึก ก็ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานะจากโสดเป็นมีแฟนหรือมีคู่นั่นเองนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณชิล ในเมื่อคุณเลือกแล้วว่าคุณจะยังไม่ถามว่า เออ จริงๆแล้วเราเป็นอะไรกัน อ่ะ ต่อไปคุณก็ยังจะชิลอยู่นะคะ ในอีกแบบประมาณเดือนสองเดือนนี้คุณก็จะยังชิลแบบนี้ ในขณะที่ตัวเขาเริ่มคิดแล้วว่าเขาอยากเปลี่ยนสถานะความสัมพันธ์ อืม คุณน่ะ ดูดวงเกี่ยวกับเขาบ่อยมาก เยอะมาก ดูทั้งแบบจ่ายตังค์ ดูทั้งแบบฟรีเนาะ ตามไพ่นี้เนาะ เอ่อ แล้วก็คุณมี มีฝันถึงเขาด้วย แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไร intuition นะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ส- สัญชาตญาณข้างในใจอะ คุณ คุณรู้สึกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ตรงสเปคคุณหรือดูแล้วมันเป็นไปได้ยากอะในความเป็นจริงอะ ถ้าคุณจะคบกับเขาแล้วมันจะ work อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นไปได้ยาก แต่คุณก็ตัดใจออกจากเขาไม่ได้สักทีโดยที่ไม่รู้ว่าทำไม คือมันไม่มีเหตุผลอะไรเงี้ย มันอาจจะมีแหละที่เมื่อในใจคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีเหตุผล ก็เลยอ่ะเลือกไปดูดวงนั่นนี่ หมอดูก็พูดไปต่างๆนานาเนาะ ว่า เออ เป็นคู่หรือเปล่า เออ ไม่ใช่ เป็นคู่กรรมนั่นนี่ แล้วแต่ คือแล้วพอคุณฟังคุณก็แบบจะเชื่อยังไงดี จะเชื่อฝั่งไหนดี จะซ้ายหรือจะขวาอะไรเงี้ย คุณก็เหมือนกับ เออ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ก็คลุมเครือไปแบบนี้ก่อนละกัน เออ ยัง ยังไม่ได้รีบขนาดนั้น เพราะเอาจริงๆ energy คุณก็ยังไม่ได้รีบ อย่างที่เค้กอ่านไปตอนแรกนะคะ ส่วนตัวเขาอะ เขาอยากจะเปลี่ยนสถานะแต่ แต่ energy เขาอ่านยากมากเลยนะ เค้กให้ดูไพ่ไฮโรแฟนต์กลับหัว อ่า โอเค คือเขาอยากเปลี่ยนสถานะ คืออยากมีแฟนหรืออยากอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเครู้สึกว่ามีฝั่งเขานะ พี่สาวน้องสาวหรือแม่ยายย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นปัจจัยหลักอยู่ที่ทำให้เขาอะเลือกที่จะโสดมากกว่าที่จะมีแฟน เหตุผลลึกๆมากกว่านี้ อันนี้ก็แล้วแต่ตัวบุคคลเนาะ แต่ว่าคนที่พูดถึงเนี่ยมีผลแน่นอนนะคะ แม่ ย่า ยาย พี่สาว น้องสาว อะไรประมาณนี้ ที่เป็นเพศ เฟมินินนะคะ อืม เลยทำให้เขายัง ยังเลือกที่จะโสด ทั้งที่ตัวเองก็อยากจะมีแฟนหรือมีคู่ นี่คือภาพที่เขามองคุณ Queen of Pentacles ความหมายคือเป็น ว่าที่พ่อของลูกแม่ของลูกเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ แต่งตัวดูดี เป็นคนมีคลาส เลือกเสื้อผ้า เลือกรองเท้า คือเขาชอบหมดเลย ชอบสไตล์คุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวยังไง วางตัวยังไง เวลาเจอเขา หรือบนโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบ ชอบมาก เป็น energy ที่แบบ ว้าว อะไรเงี้ย เขา เขาหยุดมองคุณไม่ได้เลย เหมือนสายตาคนเนี้ยที่มองเหรียญนะ แบบมองแล้วก็แบบ อืม มี มีแต่ energy ของความชื่นชมนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็รอนะ รอว่าเมื่อไหร่เขาจะ make a move เมื่อไหร่เขาจะเดินเกมในความสัมพันธ์นี้ เมื่อไหร่เขาจะเริ่มรุกจีบคุณมากขึ้น เมื่อไหร่เขาจะทำอะไรมากกว่านี้ เช่น ปกติคุยกันทุกวัน อ่ะ เมื่อไหร่เขาจะโทร อย่างเงี้ย อ่ะ โทรแล้วเมื่อไหร่จะนัดเจอกินข้าว หรืออะไรเงี้ย คือคุณรอให้มันมีสเต็ปต่อไปอะค่ะ เพราะเอาจริงๆตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกแหละว่า เขาก็ชอบคุณไม่ใช่ไม่ชอบคุณ แล้วคุณก็ไม่ได้คิดไปเองด้วยอะไรเงี้ย อืม เขาเครียด คืออย่างที่เค้กบอกว่าเขามีคนบางคนในชีวิต ไม่ใช่แฟนเก่า ไม่ใช่แฟนด้วยนะคะ แต่เป็นเพศ feminine ที่เค้กบอกอะ ที่ทำให้เขาอะ อ่า ก้าวเข้ามาหาคุณมากกว่านี้ในตอนนี้ไม่ได้อะ คือไม่ใช่ว่าคนคนนั้นห้ามเขาไม่ให้เข้ามาหาคุณนะ แต่คนคนนั้นเหมือนต้องการเวลาเขาตลอดเวลา หรือต้องการให้เขาอยู่ในสายตาตลอดเวลา หรือ อยากให้เขาโสดอะ เออ ไม่ ไม่อยากให้เขามีแฟนอะไรเงี้ย แต่เค้กไม่เห็นว่าคนคนนั้นจะรู้เรื่องของคุณหรือ ห้ามเขาไม่ให้มาเจอคนนั้นคนนี้หรือมาเจอคุณหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ห้าม แต่ เหมือนคนคนนั้นทำให้เขาแบบไม่มีเวลาค่ะ ยุ่ง เครียด คิดเยอะตลอดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขา เขาเองอะไม่รู้ว่าเขาจะจัดการกับปัญหานี้ยังไง ความหมายคือ เขา เขาจะเลือกคุณก็รู้สึกผิดต่อ ใช้คำว่าแม่ละกันอะ แม่ละกันเนาะ เลือกคุณก็แบบออกมากินข้าวกับคุณก็รู้สึกว่า เออ รู้สึกผิดกับแม่ที่ไม่ได้กินข้าวเย็นกับแม่ อย่างเงี้ย คือมันเป็น energy ประมาณนี้ แต่แค่ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นแม่เขานะ อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ เจ้านายที่ needy ก็มีนะคะ เจ้านายที่เป็น เอ่อ feminine หรืออะไรเงี้ย คือต้องการให้แบบลูกน้องอยู่ทำงานจนดึกทำ โอ ที อะไรเงี้ยว่าไปเนาะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณก็มองเห็นแต่ความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้ามันยังคลุมเครือ คุณก็จะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาต้องเป็นฝ่ายพูดก่อนเท่านั้น คุณถึงจะเดินเกม เออ อันนี้คือ energy คุณ เขาอะพยายามที่จะ keep it light นะคะ หรือว่าทำให้ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเต็มไปด้วยแสงสว่าง หรือว่าเต็มไปด้วยความน่ารักสดใสไม่เครียดนะคะ เขาไม่ต้องการให้คุณน่ะมารับรู้ part ของเขาในส่วนที่เขาไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ตอนนี้นะ ทั้งที่ใจเขาอยากพัฒนามากอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็ไม่ได้มานั่งเล่าให้คุณฟังหรอก เพราะมันก็จะเป็นเรื่องบาดหมางใจเปล่าๆนะคะ กับระหว่างคุณกับคนที่บ้านเขา แต่ energy ที่เขารู้สึกเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณหรือคุยกับคุณนะ คือมันมีความสุขมากนะคะ ไพ่ The Sun น่ะคือแฮปปี้อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ บางอารมณ์คุณก็โอเค ขอชิลๆก็ได้ แต่บางอารมณ์คุณก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลยเว้ย ทำไมไม่ชัดเจน ทั้งที่มันก็ชัดเจนได้อะ อะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะไม่ตั้งคำถาม แต่คำถามมันก็มีมาเอง คุณพยายามที่จะไม่หาคำตอบในบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันคงยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะรู้ แต่คุณก็แบบหยุดตัวเองไม่ได้ค่ะ หยุดความคิดตัวเองไม่ได้ เขาอะ อ๋อ โอเค ถ้าคุณคิดว่าเขาอะ มีใครอะไรอยู่ก่อนแล้ว หรือมีแฟนอยู่ หรือคุยกับคนอื่นอยู่ หรือว่ายังไม่เลิกกับแฟนเก่าหรืออะไรเงี้ย ไม่จริงนะคะ เขาเลิกแล้วนะคะ เลิกแล้วจบไปแล้วอย่างที่เค้กบอกนะ คือไม่จริงเลย แล้วก็ถ้า ถ้าเลือกได้ คุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงความสัมพันธ์เก่าๆของเขา หรือพูดในเชิงหึงหวง หรือพูดในเชิงที่แบบ วันนี้เธอทำไมรับสายเราช้าจัง หรือว่าเธอคุยกับใครอยู่อะไรเงี้ย คือไม่เอานะคะ ไม่ ไม่ต้องพูดในเชิงนั้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีใคร เออ เขาไม่มีใคร อันนี้คือตามไพ่เลยนะคะ คือถ้าคุณเข้าใจไปในเชิงที่ว่า เออ เขาต้องดูแลแม่หรือพี่สาวหรือน้องสาวอะไรเงี้ย เออ พูดแบบนั้นน่าจะโอเคกว่า เขา เขายังจะรู้สึกโอเคกว่า โอเคกว่าการที่คุณพูดประชดหรือพูดในเชิงที่แบบพูดว่าเขาไปมีคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย ไม่โอเคนะคะ เพราะเขาไม่ได้คุย อืม เฮ้ย ตามไพ่นะ สุดท้ายเขาจะต้อง เขาจะต้องตัดสินใจเนาะ ต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะคะ ตามไพ่เขาเลือกคุณนะ เขาเลือกที่จะเหมือนกับ ใช้คำว่า อ่ะหนึ่ง ทะเลาะกับคนที่บ้าน เพื่อมาเลือกคุณไปกินข้าวกับคุณ มีความสุขกับคุณ เพราะอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขจริงๆ เออ หรือเขาเลือกที่จะเหมือนแบบลิขิตรักขัดใจแม่อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะ เพราะว่าเครู้สึกว่า energy เขาเวลาที่เขาได้คุยกับคุณอยู่ใกล้คุณเขามีความสุขมากนะคะ มากแบบ มากแบบเหมือนเขาได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ยิ้ม ได้หัวเราะ ไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่กับคนอื่น เขาไม่มีความสุขเท่าอยู่กับคุณ คืออยู่กับคนอื่นน่ะ ดูดิ สิบถ้วยก็ยังคว่ำอ่ะ แต่อยู่กับคุณมีแค่แบบ สี่ถ้วย หกถ้วยอะไรเงี้ย คือมัน มันมีความสุขมากกว่าค่ะ เขาไม่อยากรออะไรอีกแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เครู้สึกว่าถึงเวลาที่เขาต้องเลือก ซึ่งเคเห็นนะตามไพ่นะ เขาเลือกคุณ เขาเลือกที่จะเหมือนกับมีความสุขไปกับคุณอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า มากกว่าที่จะอดทนอยู่ตรงนั้น เพราะเครู้สึกว่าเขาทนมานานหลายปีแล้ว ยิ่งถ้าอย่างที่เคยกตัวอย่างไปว่าถ้าเขาแบบให้ความสนใจแม่อยู่กับแม่หรือว่าให้ความสำคัญกับแม่ เพราะว่าเรา เราในสังคมเราอะค่ะ ฝั่งเอเชียหรือฝั่งคนไทยเองก็ตามอย่างเงี้ย เราให้ความสำคัญกับการกตัญญูต่อ ต่อผู้มีพระคุณอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งมันสามารถกตัญญูได้หลากหลายวิธีมากนะคะ แล้วเขาเองก็ต้องมีชีวิตส่วนตัวของเขา ถ้าเขาจะตัดสินใจเลือกคุณเพื่อแบบสานต่อเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยว่าไปมันก็ มันก็ไม่แปลก แล้วมันก็เป็นเรื่องอะไรที่สามารถทำได้ เพราะเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรัก อืม มันมีอะไรหลายๆอย่างนะที่ตัวคุณเองอะยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา ทั้งที่เขาอะเลือกคุณ เพราะงั้นอันนี้ต้องระวังหรือว่าให้คุณลองเก็บไปพิจารณาดูว่าคุณจะยอมเปลี่ยนเพื่อเขาไหมในบางเรื่องนะคะ ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองทั้งหมดเพื่อเขาหรืออะไรเงี้ย แต่อยากให้รู้ไว้ว่าถ้าเขาเลือกที่จะก้าวเข้ามาหาคุณน่ะ เขาต้องเจอปัญหาใหญ่ๆในชีวิตเขาเยอะ เพราะงั้นต้องถามใจตัวเองดีๆว่าคุณน่ะรู้สึกยังไงกับเขานะ เพราะถ้าคุณรักเขาคุณเองก็จะต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะคะ แบบไม่ใช่เขาปรับอยู่ฝ่ายเดียวอะ นั่นไง เพราะตามไพ่อะจริง energy มาก่อนไพ่แล้วนะ เขาอะรู้สึกว่าเขาเลือกคุณอะมันเสี่ยงมากนะ แล้วมันก็แลกมาด้วยกันกับที่เขาทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกับพี่สาวน้องสาวหรืออะไรเงี้ย คือมันแลกมาด้วยอะไรที่ทั้งชีวิตเขาอาจจะไม่เคยทำเลย แต่เขาทำมันเพราะคุณอย่างเงี้ย เขาเลือกคุณอะ เออ ในขณะที่ตัวคุณก็รู้สึกว่า อืม เลือกฉันเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉัน ฉันก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นต้องรีบเลือกเลยนั่นนี่ คือ energy Queen of Wands เนี่ยเป็น energy ที่รักอิสระ commit ยากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีความสุขดี อยู่ได้ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องมีอีกคนนึงก็ได้ แล้วก็รักอิสระอย่างที่พูด เพราะงั้นนะถ้าเขาจะมี commitment กับคุณ นั่น นั่นแปลว่าเขาจะบอกให้คุณจากคนรักมีอิสระ เอ่อ จากคนรักอิสระเนี่ย ให้หยุดอิสระ ก็มียังมีอิสระได้อยู่ แต่ว่าเธอต้องมีสถานะนะ ที่เรียกว่าเป็นแฟนของฉันอย่างเงี้ย ตัวคุณก็จะรู้สึกเนี่ย หันหน้าหนีอะดูสิ แล้วเขาก็จะเจ็บปวดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับถามใจตัวเองดูดีๆ เพราะคนคนนี้แลกอะไรหลายๆอย่างมาในวันที่เขาตัดสินใจเลือกคุณ โอ้โห คือตัวคุณน่ะ energy ไม่แผ่วเลย ยิ่งถ้าคุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ คุณยิ่งรู้สึกถือไพ่เหนือกว่าเขามากนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวมาตลอด แอบกลัวนะ ว่าว่าคุณจะ manipulate หรือว่าควบคุมเขานั่นนี่ ถามว่าคุณทำได้ไหม คุณทำได้เพราะยังไงคุณก็เป็นคิง เขาเป็นแค่ไนท์เอง แต่ตามไพ่นะ นิสัยคุณสองคนน่ะ คล้ายกัน ถ้าเป็นเรื่องของความ friendly การรักอิสระ หรือว่าความเจ้าชู้นะคะ เพราะงั้นคุณจะตัดสินใจทำอะไรหรือแอบคุยกับใคร อย่าลืมนะว่าเขาเองก็ทำได้ และถ้าเขาเลือกที่จะจริงจังกับคุณ คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า เออ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยคิด commit เลย แล้วเขาก็ต้องมีปัญหากับอีกหลายๆคนเพื่อเลือกคุณด้วยอะไรเงี้ย แล้วเขาเลือกด้วยใจนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูว่ามันควรค่าที่คุณจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาหรือเปล่า เนี่ยเขาตัด เขาตัดหลายๆคนออกนะคะ เพื่อเลือกคุณ แล้วเขาก็ยอมที่จะมีปัญหากับคนที่บ้านเขาเพื่อคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาโอเคที่จะเปย์หรือว่าเลี้ยงข้าวอะไรเงี้ย ชวนไปทานดินเนอร์อะไรเงี้ยกับคุณแบบให้คุณมีความสุข ให้คุณได้กินอะไรที่คุณชอบ เออ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เอาจริงๆคุณจะรู้สึกแปลกๆ เวลาที่คุณได้รับความรักจากเขา การดูแลเอาใจใส่ การให้เวลาอะไรเงี้ย เพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้รับแบบนี้จากใคร หรือแม้กระทั่งจากเขาเองอะไรเงี้ย คุณก็เลยจะรู้สึกว่า เออ มัน แอบแปลกๆนิดนึง แปลกใจนิดนึง อะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คุณพยายามที่จะ รับความรักความสนใจ รับข้าวของที่เขาซื้อให้ คุณพยายามที่จะรับ แต่คุณยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะคุณอาจจะเป็นผู้ให้มาตลอด แล้วไม่เคยได้รับเลย เพราะงั้นการเรียนรู้ที่จะรับก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ก็เริ่มรับจากเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณนะ มองเป็นคนรัก เป็นคนที่ อยากให้อยู่ด้วยกันไปตลอด อืม ตามที่อ่านไพ่ไปตอนแรกๆนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ จากตอนแรกๆเป็นคุณนะที่ รู้สึกว่า เขาไม่ตรงสเปค แต่คุณชอบเขารักเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเห็นไหม เค้กพูดบ่อยมากเลยตอนที่เค้กเปิดไพ่มาเรื่อยๆใช่ไหมว่า อืม คุณถามตัวเองดีๆนะว่าคุณรักเขาไหม แล้วไพ่ก็ออกมาบอกในเชิงที่ ในวันที่เขาอะเลือกคุณเป็นแฟนเป็นคู่ คุณกลับรู้สึกว่า passion มันหมด ความรักมันไม่อยู่ตรงนี้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มีรู้สึกดีไหม มี มีบ้าง เพราะเอาจริงๆคุณเคยอยากได้คนคนนี้มากมาก่อน ช่วงหนึ่งนะคะ เป็นช่วงหนึ่งเท่านั้น แต่พอเวลาผ่านไปคุณก็ อืม ก็ อืม ก็ อืม เฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีจุดหนึ่งนะ ที่เขา รักคุณมากเกินไป หวงคุณมากเกินไป พูดอะไรไม่คิดนะคะ และ ตัวคุณจะเป็นฝ่าย บอกเลิกหรือบอกจบ บอกตัดความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้สึกว่าไม่อะ สุดท้ายแล้ว อืม เขาไม่ได้ถูกใจคุณขนาดนั้น คุณไม่ได้รู้สึกรักเขา คุณไม่รู้จะรับความรักของเขายังไง เพราะ ก็ไม่เคยได้รับ แต่พยายามเรียนรู้ที่จะรับความรักความห่วงใย ความหวงห่วงอะไรจากเขาเนี่ย ที่คุณเคยอยากได้มาก่อนเมื่อในอดีต แต่ตอนนี้พอได้แล้วคุณรู้สึก อืม ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ รักอิสระ อยากเป็นอิสระมากกว่า คุณก็เลยจะตัดสินใจเลิก ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เขาจะง้อ เขาจะไม่เลิกนะ ถ้าได้คบแล้วเขาจะไม่เลิกง่ายๆนะคะ เขาก็จะง้อแล้วก็จะอธิบาย พยายามทำให้คุณสบายใจ พยายามให้คุณเปลี่ยนใจแล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาต่อไปนะคะ เขาจะพยายามเหมือน ขอร้องด้วย หรือว่าพูดปรับความเข้าใจอะไรประมาณนี้แหละ ว่าเออไม่เห็นจำเป็นต้องเลิกกันเลย มีปัญหาก็แก้สิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็น energy ธาตุไฟซะส่วนใหญ่นะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูพิจิกกัน นะคะ ประมาณนี้เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของเขาหรือคุณ ถ้าตรงก็อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ ที่เค้กอ่านมาเนาะ โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ